เริ่มท้ายละ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับไดโนเสาร์นะครับผม ซึ่งไดโนเสาร์เนี่ยเราก็รู้กันอยู่ว่าไดโนเสาร์มันคือสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ก่อนมนุษย์หลายสิบล้านปีจนถึงหลักหลักหลายร้อยล้านปีนะครับผม โดยไดโนเสาร์เนี่ยนะครับผมเราก็จะรู้กันว่ามันอยู่ในยุคจูราสสิก แล้วก็ครีเทเชียส แล้วก็ไทรแอสซิก ด้วยไดโนเสาร์ที่ผมจะมากล่าวในวันนี้เป็นไดโนเสาร์จากจักรวาลจูราสสิกพาร์คนะครับผมเป็นไดโนเสาร์ไฮบริดอีกตัวหนึ่งที่ผมยังไม่ได้กล่าวไป วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติของสกอร์เปียสเล็กครับสกอร์เปียสเล็ก คือตัวอะไรกันแน่ นะครับผมสกอร์เปียสเล็กเนี่ยคือตัวที่ เรียกง่ายคุณผู้ชมสกอร์เปียสเล็กเนี่ยคือไดโนเสาร์ที่เป็นไดโนเสาร์ไฮบริดนะครับพอดีมีเสียงรบกวนจากภายนอกนะครับผมเอ่อผมผมขออภัยด้วยนะเพราะวันนี้ผมมี feel อยากจะถ่ายคลิปคุณผู้ชม ถ้ามันมีเสียงรบกวนอะไรเข้ามาในคลิป ผมต้องขอกราบขออภัยอย่างยิ่งนะครับ เรียนท่านผู้ชม เรียนท่านผู้ชมผู้เป็นที่รักผู้เป็น เอฟ ซี ของผม ตรงนี้เลยว่ามันมีเสียงรบกวนนะครับผม มาจากภายนอกก็คืออยู่ในห้องนี้แหละนะครับผมโอเคคุณผู้ชมมาเราเล่าต่อกันเลยสกอร์เปียสเล็กนะครับผมเรียกง่ายๆเลยเป็นไดโนเสาร์ไฮบริดจากจักรวาลจูราสสิกพาร์คสร้างขึ้นด้วยสร้างขึ้นด้วยด็อกเตอร์เฮนรี่วูเป็นไดโนเสาร์เป็นไดโนเสาร์ที่ถือกำเนิดก่อนอินโดมินัสเล็กและอินโดแรปเตอร์โดยอินโดแรปเตอร์ที่ผมเล่าไปในคลิปที่แล้วนั้นก็เราก็เล่าพร้อมกับประวัติของเซราโทซอรัสนะครับสำหรับคลิปนั้นก็ผลตอบรับก็ ไม่ได้แย่ไม่ได้ดีก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆคุณผู้ชมโดยสกอร์เปียสเล็กเนี่ยคือไดโนเสาร์กินเนื้อไฮบริดที่ผสม ดี เอ็น เอ ของไทแรนโนซอรัสเล็ก หรือทีเล็กแล้วก็เวโลซิแรปเตอร์แล้วก็ปลาที่มีพิษในทะเลอย่างสกอร์เปียนฟิชและคาโนทอรัสไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดกลางผู้อ่อนแอกว่าทีเล็กนะครับโดยสกอร์เปียสเล็กนะครับผมปรากฏตัวในในซีรีส์แอนิเมชันเรื่อง Jurassic World Camp Cretaceous ซีซั่นสาม คำเตือนคลิปนี้จะมีการเปิดเผยเนื้อหาของซีรีส์เรื่อง Jurassic World Camp Cretaceous ซีซั่นที่สาม ใครที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ใน Netflix โปรดปิดคลิปนี้และไปดู ซีรีส์เรื่องนี้ใน Netflix ก่อนหรือใครที่อยากจะโดน spoil ดูคลิปต่อได้เลยก่อนไปดูกดไลค์กดหัวใจให้ด้วยสกอร์เปียสเล็กถูกสร้างขึ้นโดยด็อกเตอร์เฮนรี่วูสกอร์เปียสเล็กนั้นมันนะครับผมเป็นไดโนเสาร์ที่น่าเกลียดน่ากลัวจนเกินไปจนไซมอนมาสลานี ผู้ก่อตั้งและผู้ที่เป็นเจ้าของของ Jurassic World สวนสวนไดโนเสาร์นะครับผมในจักรวาล Jurassic Park นะครับผมเขาถึงต้องเอ่ยปากเลยว่า ไอ้สกอร์เปียสเล็กเนี่ยไอ้ไดโนเสาร์ตัวเนี้ยมันมีความน่าเกลียดน่ากลัวเกินไปไม่สามารถเข้าไปจัดแสดงในสวนไดโนเสาร์ Jurassic Park ไม่ใช่สิ Jurassic World ได้เลยทำให้ ไซมอนมัสลานี เขาสั่งให้ด็อกเตอร์เฮนรี่วู เอาไดโนเสาร์ตัวนี้ไปแช่แข็งไว้ซะ และทำลายทิ้งซะ ด็อกเตอร์เฮนรี่วูจึงได้ทำการจับสกอร์เปียสเล็ก ขังไว้ในที่แช่แข็ง แต่ก่อนที่จะเขาแต่ก่อนที่มันจะเกิดเหตุการณ์ที่ด็อกเตอร์เฮนรี่วู นำสกอร์เปียสเล็กไปแช่แข็งไว้นั้น เขาได้ถูกมันพาดทำร้ายจนติดพิษ เขาเลยได้สร้างเซรุ่มที่แก้พิษของสกอร์เปียส ให้นักวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในแลบของเขาที่เป็นลูกน้องของเขาฉีดวัคซีนตัวนี้ให้เขาหรือว่าเป็นเซรุ่มทำให้เขารอดชีวิตจากพิษของสกอร์เปียส หลังจากนั้นสกอร์เปียสเล็กก็ถูกจับแช่แข็งจนตัวละครในเรื่องได้ทำให้มันหลุดออกมา ซึ่งสกอร์เปียสเล็กก็ได้ไล่ฆ่าไดโนเสาร์ทั่วเกาะอิสลานูบาเกาะที่เป็นที่ตั้งของจูราสสิกเวิลด์จนไดโนเสาร์เหล่านั้นได้ตายกันหมดนะครับผมก็คือตายกันเกือบทั้งเกาะ ตัวที่เราเห็นมันฆ่าก็จะมีเซราโทซอรัส เอ่อแบคคิโอซอรัสแล้วก็อื่นๆอีกมากมายที่เราเห็นในซีรีส์นะครับผมโดยเจ้าสกอร์เปียสเล็กเนี่ยได้ทำการเจอกับกลุ่มผู้รอดชีวิตทั้ง หก คนในเกาะอิสลานูบา และได้ทำการถูกหลอกล่อไปที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวของจูราสสิกพาร์ค นะครับผม โดยที่ว่าตอนนั้นเนี่ยมีไดโนเสาร์ของพระเอกอย่างเวโลซิแรปเตอร์ที่ชื่อว่าบลูนะครับผมเวโลซิแรปเตอร์ที่ชื่อว่าบลูได้ช่วยเหล่าเด็กๆนะครับผมต่อสู้กับสกอร์เปียสเล็กโดยบลูถ่วงเวลาให้เหล่าเด็กๆเนี่ยหรือผู้รอดชีวิตทั้ง หก คนทำการถล่มที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวของจูราสสิกพาร์คให้ถล่มลงมา และผู้รอดชีวิตทั้ง หก คน แล้วก็ไดโนเสาร์เวโลซิแรปเตอร์ของพระเอกในในจักรวาลในจักรวาลหลักของในจักรวาลหลักของจูราสสิก พาร์คเนี่ยว่าเขาก็ได้หนีออกมาได้ทั้งไดโนเสาร์ตัวนี้อย่างบลูและผู้รอดชีวิตทั้ง หก คนก็ได้หนีออกมาได้ ก่อนที่สกอร์เปียสเล็กจะถูกซากของจูราสสิกพาร์คก็คือซากของศูนย์บริการนักท่องเที่ยวของจูราสสิกพาร์ค ทับจนตายไปนั่นเอง เผ่าพันธุ์ของ ขออภัยที่น้ำลายกระเด็นนะครับ เผ่าพันธุ์ของสกอร์เปียสเล็กได้สูญพันธุ์ไปนะครับ หากคลิปนี้มีข้อมูลผิดพลาดประการใดกับผมมิสเตอร์ชาร์คหรือฉลามต้องกราบขอประทานอภัย ต้องกราบขออภัยอย่างยิ่ง และขอกราบขออภัยที่มีเสียงรบกวนเข้าคลิป สวัสดีครับ